在 calculating。
He's sleeping.
都冇关你哦。
สกายล่ากำลังงงนะคะ เพราะว่าพี่เวอร์สอนสกายล่าพูดอยู่ค่ะ
อ๋อ
วันนี้นะคะก็พาเด็กๆนะคะ มาทำธุระกับแม่นิดนึงค่ะ ตั้งแต่ไปโรงเรียนกันไม่ได้ก็กลายเป็นเด็ก homeschool กันหมดเลยนะคะ What is that? And let's see a little guys. ดูสิเราเจอใครเพื่อนตัวน้อยของเรา Hello Chewy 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 Chewy. Hello guys. Good bird, good bird, good bird. Yeah,
You like that
yeah, good bird.
here?
นี่บ้านหรือสวนสัตว์ไม่รู้นะคะ มีนี่อีกตัวหนึ่งค่ะ นี่ไร้กาจมากตัวนี้ Hello Skylar Skylar Skylar. Good birdie. นี่ก็สามสาวนะคะ อยู่กันตรงนี้ค่ะ อันนี้คนสวยค่ะ Do you sleepy Mishka? Are you sleepy? Do you sleep in the car?
Mama, you got to the
Yeah. เมื่อกี้ไปเที่ยวกันมาค่ะ แต่ว่าไม่ ประสบผล
I need a crystal ball.
สำเร็จ นี่ the crystal ball เดียเวอร์บอกต้องการ crystal ball จะดูดวงไง เป็นแม่มด โต๊ะเนี่ย เข้าพอดีเลย
ง่ายแต่
อ๋อ
ขายต่อได้
ขายต่อได้ยังราคายังติดอยู่ พร้อมขาย พร้อมขาย Let's talk to the bird again. Hello, bird, birdie, birdie. Hello, birdie. Do you like bird? อยากได้ไหมคะ เอากลับบ้านไหมคะ
Look at that sleeping.
Yay! He sleep. Yeah. อ๋อ Hey. Hey, buddy. ไม่ได้ให้มา นางแบบตัวใหม่ของเรย์นะคะ ค่ะกำลังพยายามเปิดอยู่ค่ะ แทะไปค่ะ
This again.
แทะไปเลยลูก เปิดได้ไหม
I actually get it right.
So cute. May call Skylar. Say peekaboo.
You guys don't have to take care of Trina anymore. Yeah, you do. No?
อ่ะเชสกายล่าสกายล่าจะยังไหม
Them?
ไม่ ถ้าจะยัง
She's babysitting.
ถ้าจะโทจะยังไหม
Massage her jaw, both sides, and every hour use that syringe to flush her bloody gum holes with salt water. Ew, gross. Yeah, it's sexy.
Skylar, peekaboo.
I don't want to touch her bloody gum holes. Too bad. You lost the bet. All right, let's go. Go where? Karaoke. See a special friend of ours do a song.
เนี่ยพันธุ์เดียวกัน
Oh, this
แต่เป็นตัวผู้
ไม่น่าดุเลยวะ
so. This one's making me annoyed.
อือหือ
Is it?
ตอนนี้อยู่ในช่วง set up ระบบนะคะ
Great.
นักเรียนต้องไปฟังตรงหน้าจอทีวีกันทีเดียวนะคะ
And
เราว่าเราต้องการหูฟังนะคะ ตอนนี้นักเรียน
Joy. Joy.
Joy. How to spell joy?
And I feel great.
Like, how do you spell joy?
อะไรเนี่ย
Do the helpers.
เดี๋ยวสักพักพี่ว่ามันต้องเกาะอันเนี้ยแหละ แล้วก็เอาบินทั่วบ้าน
Plastic that has been used. แล้วก็อันนี้ก็กินอยู่เดิมเนี่ย กินหัวเนี่ยสกายล่ะ They can build towers out of cardboard box.
ต้องเรียนใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอลูก
What is this?
Bury.
Bury empty plastic bottles in
Backyard.
สกายล่าขึ้นมา I think it's this one. A.
เขาน่าจะไม่อยากอยู่แล้ว
อะไรคะ
ตอนนี้หม่ามีกำลังจะซื้อนกแล้วนะคะ ตัดสินใจอยู่
พลาดมากเลยเนี่ยมาบ้านเนี้ยพลาดมากเลยเนี่ยมาอยู่กันสองตัวเนี่ย
ไม่เขาอยู่กับ
ดู คุยอยู่นะคะ
one hand.
เขาบอกว่าเดี๋ยวนะ
เหลืองล้วนถูกไหม เพราะว่า
ค่ะ ตอนนี้กำลังปรึกษาผู้รู้อยู่นะคะ
ผู้รู้ก็
ว่านกมันจะออกมาเป็นสีอะไรตอนนี้คือพลาดมากเลยมาบ้านหลังเนี้ยเขาเลี้ยงนก <laughs> ตอนนี้เราก็ต้องซื้อนกค่ะ แล้วนกก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้ด้วย ตายละ
So cute.
แต่มันน่ารักมากเลยค่ะ คือหลงรักนกค่ะตอนเนี้ย
Can we name it one of them Chimmy?
ไม่ก็คือถามเขาตอนเนี้ยว่าแบบนกที่ลูกนกที่เขามีอ่ะคือเขาดูลายได้ไหมว่าตอนเนี้ยมันเป็นล้วนแล้วก็มีลายหรือว่าลายทั้งคู่เข้าใจปะอันนี้คือเขาส่งมาแบบ
อ่ะถามเลยถามเลย
Mom?
ใน inbox กำลังคุยกัน yes
แมว
啊，你出去看你，
妈咪，
ติดนมแม่แล้ว
可是不要爬，你看妹妹啊。
妹妹，不要开，等下飞出来。
โอ้โหส่งรูปมาเยอะเลยมีวิดีโอด้วยนะจ๊ะ
อ๋อนี่ไงวิดีโอ
它大了没？
ฮะ
它大了没？
没有，它是baby
哦，这个是它的妈咪。
อ่า
แล้วเสียงไปไหนอุ้ยแต่ก็ชัดอยู่นะน่ารักนะ
อืม
น่ารักนะนกเขานกต้องสุขภาพดีนะอ้วน
น่ารักปะ เออเพราะว่าตอนนี้มีกรงแล้วแต่ไม่มีนก <laughs> ต้องเลยก็เลยต้องซื้อนกไปใส่กรง
หนูจะทำอะไรอะลูกเอาออกเหรอ
นี่ถ้ากลับบ้านไปพร้อมกับนกสองตัวอาม่าจะว่ายังไงเนี่ย
หนูเอาผ้ามาให้แบบนี้หน่อย
คือออกบ้านมามือเปล่านะเดีย
ผ้าเนี่ยผ้าอยู่ตรงหนู
นี่ออกบ้านมามือเปล่านะ กลับบ้านไปพร้อมกับนกสองตัว ฉันจะโดนด่าไหมเนี่ย
那我妈妈也小妈咪
อาม่าเขาไม่ได้อยู่ทุกวันเขาก็กลับแล
เออ เออใช่ไหมอุ๊ยน่ารักอ่ะ
้ว อย่าง ก็พูด ถึงว่านกเขาก็แบบ
Can I eat this?
妈 咪，
Yes
Can I eat this?
你不是借我的轮盘器啊？
ไม่แต่เขาส่งมารูปรวมอย่างเงี้ยก็คือ
No, that's coffee.
ตอนเนี้ยเขาก็ต้องรู้สิว่าเขาพอกเงี้ยเขาต้องรู้ว่า แบบ
Can't eat it.
ถ้าขายคู่หนึ่ง คือตัวหนึ่งมันเป็นล้วนไหมหรือว่าเขาดูไม่ออกเลยเข้าใจปะเหมือนแบบ
Hey, you can't eat it. This is coffee.
อืม
ตัวเนี้ยเป็นตัวลายและอีกตัวหนึ่งเป็นตัวลายด้วยไหมหรือว่าเป็นเหลืองล้วนอย่างเงี้ยเจ๊ลองถามหน่อยพอเขาส่งรูปหมู่มาให้แบบนี้คือแบบแล้วเราจะรู้ได้ไงวะ
อือหือ ใช่ หมู่ขนาดนี้และไม่มีประสบการณ์ด้วยต้อง ถาม
Can you tell her that this is coffee?
请一下。
And the bird is coming.
The bird will die for sure because when it...
Oh my god！นี่นะคะก็เป็นนก
That's so cute.
นี่นะคะ
Be careful.
Yeah, it's the first bird. It's our family pet. It's the first family pet.
Oh, it's so prickly.
It's cute, right? ตอนนี้เราก็รอนกอีกตัวอยู่นะคะ ตอนกำลังอนุบาลอยู่ค่ะ เราเลยยังไม่เอามาเลี้ยงนะคะ เป็นของพี่เวอร์แต่ว่าตอนนี้เป็นของเฮเดน แต่ก็ให้พี่เวอร์ฝึกเลี้ยงไปก่อนนะคะ
เอเดนตกใจแน่เลยอะไรวะ
So
เซอร์ไพรส์
เออเซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะเอเดนต้องแบบ
They don't like cold.
อะไร
อะไรอยู่ดีๆ
Oh, be careful, be careful.
妹妹，他很出力了，刚才
อ๋อ
拿出来创那个。
แล้วเดี๋ยวเฮเดนก็จะ fighting จากไป
It's okay. Wait.
เฮเดนก็จะเหินเป็น
Oh my goodness.
2-3 เดือนไม่งั้นก็2-3 อาทิตย์ค่ะ อย่างเฮเดนเลี้ยงปลาใช่ไหมครั้งแรกที่ได้มาก็แบบ ล้าง
Just take it out.
ล้าง ที่
No, wait, I'm going to take it.
ล้างอะไรอ่างปลา
หลังจากนั้นไม่ล้างแล้วค่ะคือแบบขี้เต็ม
อควา
สลิงที่บ้านมีใช่ปะ
มีสลิงจ้ะแต่ไม่มีไส้ไก่
ต้องมาถาวรเลย
Cute.
อุ้ยมันเล็กมากเลยอ่ะ
It's hers. Look at the cute little
เขาบอกว่ามันเป็นนกขี้อ้อน
ใช่ใช่มันเป็นนกเล็ก
ลองดูเนาะ
Maybe what are you doing?
What are you doing?
ใช่กบเราเล่นสอน
อ่ะแล้วลูกร้องไปก่อน
โอ้ยเขารู้ใช่ไหมว่ามีนกใหม่มาเนี่ยพามาดูหน่อย
ไม่เขาหลับ
Hello. I know. A bird is so cute. I know.
ไม่เป็นไรค่ะเขาหลับ
Wait, what is this? Ooh.
He's cute, right?
น่ารักมากนะคะ
So cute. Are you gonna cry?
No.
Were you crying?
<laughs>
Don't upload me.
Skylar, come. This is your friend.
Oh.
Don't bite the plastic.
Don't bite, okay? Be good bird, okay?
She wanna kiss.
Be friendly, okay? You can kiss, but you don't bite.
You see that? You pinch that.
Mishka, you like expert now. ดูเป็น expert มากเลยนะ
You pinch the side.
คะ
You see on the side, and you.
นี่ก็ จริง Oh my god.
The neck is supposed to be like that.
มันเหมือนอีแร้งมากเลย ถ้าแก้มไม่ แดงนี่คือจบเลยนะ
It looks like a giraffe.
โชคดีว่าแก้มแดงแล้วก็ปากสั้น
ปิกาจูเลย
เหมือนพิกาจู เราเอาชื่อพิกาจูดีไหมจ๊ะ
Yes.
We should name him Pikachu.
Pikachu. Pikachu.
Pikachu, Pikachu. Oh, Pikachu hungry.
Oh.
The Pikachu is hungry.
Oh, it's named Pikachu now. Okay.
It doesn't hurt if she's hungry.
อ๋อแต่ว่าต้องเอาทำเกลือทำน้ำไว้ประมาณเดือน
Do like this.
โหลำแบกอีกแล้วตั้งเดือนหนึ่ง
Do like this. A lot. If they didn't open their mouth, it means they're not hungry. If they open their mouth, they
This is super hungry.
very super duper in the whole wide world hungry. The horn, the beak is like plastic.
Uh-huh.
I can see Skylar. Oh no, Skylar fell down. No, Skylar always jumps down.
เขาอยากควาย
So I will take her to your house sometime, like they have a party, bird party or something.
Birds don't fart.
<laughs> We can make a party for them. I have two birds. I buy two.
Wait.
I buy two birds, but this one is the like maybe brother or something. We have another is yellow.
Oh, just yellow?
Yes, it's yellow, but this one is gonna be like
Biar
hazelnut colors.
Cinnamon.
Oh, cinnamon colors. Sorry, it's cinnamon colors. It's light color, but the yellow color is more lighter. It's belong to Veronica.
The oldest holds the bird and the girl watches.
แบบ ตัวเล็ก
ตัวเลี้ยงนกใหญ่ไงตัวก็รู้สึกว่ามันเล็กมากแต่มันก็ใหญ่กว่านกของเพื่อนพี่อยู่นะ
ไม่ก็ใหญ่กว่าอีสกายล่าตัวที่เอามาปะ
อีสกายล่าใหญ่กว่านี้ปะ
ใหญ่กว่าเยอะ
เออ
You just
แล้วจะโตสุดตัวเท่าไหร่ไม่รู้ ดูลูกด้วยนะ เดี๋ยวบินออกบ้านนะแก
open like this. I'm gonna name it Flower.
Your name is Flowers?
She's that hungry.
What about Blossom?
It's yes. Wow, look at
What about
Sunflower.
Blossom?
whoa.
Blossom.
Name Blossom.
I think
Wait for hidden Dylan.
Uh-huh. Oh, pretty hungry.
sunflower is cute.
It's very hungry. I know you hungry, baby.
รอก่อนจ้า
หิวมากเลยใช่ไหมลูก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ Hey Skylar เป็นนกพิราบ
Under you can use it with your own clipper, but you just have to do
Skylar, you know you are
you, Skyla.
pigeon ใช่ไหม สกายล่าเป็นนกพิราบเปล่า
No, of course not.
<laughs> Not right.
Skyla, say hello to your new friend. No, don't bite Skyla.
Oh, maybe she think
This is how I do it.
Skylar is his mommy or something.
Ah,
It looks like a dead bird.
<laughs>